สวัสดีนะคะเข้าสู่รายการ JessPhornprapha นะคะ วันนี้เราก็เพิ่งทำงานเสร็จนะคะ ที่ครูเขาจะสั่งมารายวันในออนไลน์นะคะ แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้เราเพิ่งเล่น TikTok อยู่แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราอยากถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันแสงแดดมันแรง อ่ะเข้ามานะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะปิดประตูก่อนนะคะ เพราะว่า อ่ะ เพราะว่ามันมันร้อนนะคะ เราก็เลยต้องปิดแล้วเดี๋ยวแอร์ออกด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะคะ ลง YouTube ด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะ สวัสดีนะคะ เราทำ YouTube อยู่นะคะ ก็คือว่าเรากำลังถ่ายในกล้องนั้นอยู่นะคะ ถ่ายในนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆคือว่าตอนนี้เราทำใน YouTube Channel ด้วย ซึ่งชื่อว่า JessPhornprapha นะคะ แล้วก็ อันคือตอนนี้เราเปิดเปิดใน TikTok อยู่นะคะ เพราะว่าเราจะได้ถ่ายตัวเองใน TikTok นะคะ พูดกับเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่งานน้อยมากๆ เพราะว่าปกติจะมีสอบประมาณแบบเยอะแหละ แต่ว่าวันนี้มีแค่สอบแค่หนึ่งอย่างเองนะคะ เดี๋ยวสวัสดีทั้งคู่เลยนะคะ สวัสดีคนใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีคนใน YouTube ด้วยนะคะแป๊บนึงมาโชว์เพื่อนๆก่อนว่าเรากำลังถ่ายใน TikTok นะคะ แล้วก็ทั้งใน YouTube และทั้งใน TikTok นะคะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ